มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วอลเลย์บอลหญิงไทยอันดับร่วงอีกแล้วนะคะ หลังแพ้โครเอเชีย จากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาสาวไทยพบกับโครเอเชียและแพ้ไป 0-3 เซตค่ะ ด้วยคะแนน 17-25 21-25 แล้วก็ 20-25 ซึ่งต้องยอมรับว่าในเกมนี้นะคะ โครเอเชียทำการบ้านมาดีมากๆ แล้วก็จับจุดสาวไทยได้นะคะ แต่ว่าสาวไทยนั้นทำพลาดเองเยอะมากๆเลยค่ะ และนักกีฬาก็มีอาการบาดเจ็บร่วมอีกด้วย ปรากฏว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยหล่นจากอันดับที่ 12 ลงมาที่อันดับที่ 13 หลังการแข่งขันไป 8 นัดนะคะ ชนะ 2 แพ้ 6 มี 8 คะแนน ส่วนทางกับวอลเลย์บอลหญิงโครเอเชียที่ขึ้นจากอันดับที่ 15 มาอยู่ที่อันดับที่ 14 ชนะ 2 แพ้ 6 มี 6 คะแนนค่ะ วอลเลย์บอลหญิงไทยอันดับร่วงอีกแล้วนะคะ หลังแพ้โครเอเชีย เป็นกำลังใจให้วอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ